The Story Promayarn สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ pick a card หัวข้อความปรารถนาจะสำเร็จได้ยังไงนะครับ วันนี้ได้นำกำไลหินจากร้านวินแอดมูมาให้เลือกคำทำนายคู่กับไพ่พรหมญาณนะครับ ก็เป็นร้านของผมเอง จะรับทำกำไลหินเสริมดวงให้เข้ากับบุคคลตามโหราศาสตร์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วเลือกไพ่หรือกำไลที่ดึงดูดเพื่อฟังคำทำนายได้เลยครับ ใบที่ 1 พระแม่โพสพกำไลทุ่งรวงทอง ใบที่ 2 พระอรุณเทพบุตร กำไลแสงส่องทรัพย์ ใบที่ 3 ท้าวธตรฐกำไลประตูสมบัติ ใบที่ 4 พระเกตุมงคล กำไลโชคลาภไหลหลั่ง สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่พระแม่โพสพหรือกำไลทุ่งรวงทองนะครับ คุณเป็นคนที่เก่ง มักประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือทำ แต่ในตอนนี้คุณยังไม่แน่ใจว่าความปรารถนาของคุณคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือสิ่งนั้นจะสำคัญกับคุณแค่ไหน คุณอาจกำลังมองหาความมั่นคงในชีวิต และไม่อยากเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสของโลกมากนัก ถ้าคุณยังไม่แน่ใจในความปรารถนานั้น ให้คุณลองถามตัวเองว่า หากสิ่งนี้สำเร็จชีวิตฉันจะดีขึ้นไหม หรือว่าได้มาแล้วจะเป็นการเพิ่มภาระให้ตัวเองมากขึ้น หากคำตอบชัดเจนแล้ว คุณจะมองเห็นเส้นทางที่จะไปต่อได้ง่ายขึ้น คุณจะมุ่งมั่นและได้รับมันอย่างง่ายดาย เพียงแค่ต้องลดความลังเล และตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ขอให้ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ปรารถนานะครับ อยากฟัง pick a card เรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของ The Story นะครับ สำหรับใครที่สนใจดูดวงแบบส่วนตัวสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่พระอรุณเทพบุตร หรือกำไลแสงส่องทรัพย์นะครับ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นไปทางความสงบ ความสุข เหมือนได้เกษียณจากการทำงาน แล้วอยู่บ้านใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวนะครับ ไม่วุ่นวายกับโลกภายนอก ยังไงก็ตาม คุณยังต้องเผชิญกับภาระหนักและความรับผิดชอบต่อคนที่คุณรัก ซึ่งอาจทำให้คุณเครียดแล้วก็กดดันตัวเอง จนความปรารถนาดีต่อผู้อื่นกลายเป็นภาระสำหรับตัวเอง ลองหาคนที่คุณไว้ใจได้เพื่อพูดคุยและระบายความรู้สึก อะไรที่ตึงเครียดมากเกินไปอาจส่งผลต่อการตัดสินใจในสิ่งสำคัญ การแบ่งเบาความกดดันจะช่วยให้คุณมีสมาธิ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่อทำให้ความปรารถนานั้นสำเร็จ แม้ว่าเส้นทางตอนนี้จะยังยากลำบากอยู่ แต่ว่าหากคุณหาจุดที่ลงตัวระหว่างความรับผิดชอบและการดูแลตัวเอง คุณก็จะก้าวไปถึงจุดที่คุณปรารถนาได้อย่างมั่นคงครับ อยากฟัง pick a card เรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของ The Story นะครับ
สำหรับใครที่สนใจดูดวงแบบส่วนตัวสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่ท้าวธตรฐหรือว่ากำไลประตูสมบัตินะครับ คุณมีชีวิตที่ดีและมั่นคงในปัจจุบัน แต่ว่าสิ่งที่คุณปรารถนา อาจจะเกี่ยวกับความรักหรือว่าหน้าที่การงาน ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่คุณเคยผิดหวังมาก่อน เพราะว่าเป้าหมายของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีคุณค่าสำหรับคุณมากๆเลยนะครับ ลองหาผู้ช่วยหรือว่าคนที่เข้าใจในตัวคุณในเป้าหมายของคุณ คนที่สามารถช่วยให้คุณเดินหน้าได้เร็วขึ้น ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวที่ผ่านมา ใช้ความสามารถและความมุ่งมั่นเพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการเป็นจริง แม้คุณจะมีศักยภาพที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ แต่การค้นหาสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควร อาจต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับ มีกำลังใจในการทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงนะครับ อยากฟัง pick a card เรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของ The Story นะครับ
สำหรับใครที่สนใจดูดวงแบบส่วนตัวสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่พระเกตุมงคล หรือกำไลโชคลาภไหลหลั่งนะครับ สิ่งที่คุณปรารถนา อาจกำลังมาถึงทีละเล็กทีละน้อย แม้จะยังไม่ครบ 100% แต่ว่าคุณก็กำลังเดินหน้าทำตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง หากมีสิ่งใดที่ทำให้คุณลังเลหรืออยากเปลี่ยนเป้าหมาย ให้ตั้งมั่น ทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้สำเร็จไปทีละเรื่อง อย่าเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะถึงจุดที่พอใจ เพราะอาจทำให้สิ่งที่ริเริ่มไว้ไม่สำเร็จ อีกไม่นานคุณก็จะได้รับสิ่งที่ปรารถนาอย่างครบถ้วน ขอเพียงอย่าลังเล หรือไขว้เขวในระหว่างทางและทุกอย่างจะสำเร็จตามที่หวังครับ อยากฟัง pick a card เรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของ The Story นะครับ
สำหรับใครที่สนใจดูดวงแบบส่วนตัวสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ